สวัสดีเพื่อนๆชาวนักล่าอสูรทุกคนนะครับ วันนี้นะครับเรามาพบกับตัวละครหญิงที่ผมชื่นชอบมากที่สุด นั่นก็คือ คันซากิอาโออินั่นเอง แต่หลายคนอาจจะสงสัยว่า เรื่องราวของอาโออิก่อนจะเข้ามาอยู่ในคฤหัสถ์ผีเสื้อนั้น มีความเป็นมายังไง อาโออิใช้ปราณได้ไหม ใช้ปราณอะไร แล้วตอนที่สอบเนี่ย สอบรุ่นเดียวกับใคร ซึ่งในคลิปนี้นะครับ เราก็จะได้รู้คำตอบกันทั้งหมดเลย ถ้าอย่างนั้นนะครับ เรามาเท้าความในสมัยที่อาโออิยังเป็นเด็กกันก่อน ในสมัยก่อนตอนที่อาโออิยังเป็นเด็กนั้น เขามีชีวิตแบบคนทั่วไปอยู่กับครอบครัวนี่แหละ แต่แล้วเรื่องราวชีวิตก็พลิกผัน ครอบครัวของอาโออิถูกกระสุนสังหาร อาโออิสูญเสียครอบครัวไป แต่ก็ไม่ได้มีเปิดเผยนะ ว่าครอบครัวของอาโออิเนี่ยมีสมาชิกกี่คนและเป็นใครบ้าง นั่นก็เป็นจุดเปลี่ยนสำคัญเลย ที่ทำให้อาโออิตัดสินใจเข้าสอบเพื่อจะเป็นหน่วยพิฆาตอสูร ซึ่งปราณที่อาโออิใช้นั้น ก็มีเปิดเผยแล้วนะครับว่า
使えるのは水の呼吸です。
ซึ่งคำว่ามิสึก็แปลว่าน้ำ หรือก็คือวารีนั่นแหละ ส่วนคำว่าโคคิวนะครับ ก็จะแปลว่าการหายใจ หรือก็คือปราณ รวมกันเป็นปราณวารีนั่นเอง หลายๆคนคงคิดในใจว่า เอาอีกแล้วเหรอ ปราณวารีอีกแล้ว ถือเป็นปราณที่โหลมากเลยนะ ปราณวารีเนี่ย ใช้กันทั่วบ้านทั่วเมือง จริงๆผมก็อยากให้อาโออิใช้ปราณอื่นที่หลากหลายกว่านี้มากกว่า อยากเห็นปราณใหม่ๆบ้าง ซึ่งสาเหตุที่ว่าทำไมต้องเป็นปราณวารีนั้น จริงๆแล้วก็มีเหตุผลอยู่นะครับ เพราะปราณวารีเป็นปราณยอดฮิต ที่มีนักดาบใช้มากที่สุดเป็นอันดับต้นๆของเรื่องเลย เป็นปราณที่เรียนรู้ง่ายสำหรับมือใหม่ โดยรวมแล้วคือเป็นปราณที่เก่งนั่นแหละ สามารถใช้ได้หลากหลายสถานการณ์และเรียนรู้ง่าย อีกทั้งยังมีผู้ดูแลมากที่สุดในทุกปราณอีกด้วย ใช้ง่ายขนาดไหนลองคิดดู ขนาดตัวประกอบมากบทอย่างคุณมุระตะ ยังใช้ปราณวารีเลย ถึงจะอ่อนดอกดอย จนฟันแล้วไม่เห็นเป็นคลื่นน้ำก็เถอะนะ แล้วที่บอกว่ามีผู้ดูแลเยอะที่สุดในทุกปราณนั้น เพราะว่าอาโออินะครับไม่ได้มาจากอาจารย์อุโรโกะทาคิ ผู้ดูแลของทันจิโร่ และยังมีผู้ดูแลอีกคนที่สอนคุณมุระตะอีก ส่วนอาโออินะครับ ก็น่าจะมาจากผู้ดูแลอีกคน ที่พูดถึงเนี่ยนี่ก็สามคนแล้วนะ ถ้าเทียบกับปราณเพลิงของเรนโงคุแล้ว บอกเลยว่าจำนวนต่างกันแบบลิบลับ เพราะเดิมทีนะครับปราณเพลิงนั้น เป็นปราณที่สืบทอดรุ่นต่อรุ่นในตระกูล ทำให้มีนักดาบที่ใช้ปราณเพลิงได้น้อย จากที่ว่ามาเนี่ยก็ไม่แปลกเลย ถ้าอาโออิจะเป็นผู้ใช้ปราณวารี ทั้งง่าย เก่ง ผิว ยืดหยุ่น อีกทั้งยังมีผู้ดูแลเยอะอีก แล้วรู้ไหมครับว่า ตอนอาโออิไปสอบครั้งสุดท้ายนั้น อาโออิสอบรุ่นเดียวกับเสาหลักคนไหน มีเสาหลักในปัจจุบันสอบรุ่นเดียวกับอาโออิด้วยนะ รู้กันหรือเปล่า คนคนนั้นนะครับก็คือ โทคิโท มุอิจิโร่เสาหลักหมอกนั่นเอง ใครเพิ่งรู้บ้าง บอกมานะ คอมเมนต์มาด้านล่างเลย ซึ่งหลังจากที่อาโออิผ่านการคัดเลือกแบบฟลุกๆเพราะโชคดีแล้ว ก็ทำให้อาโออิหวาดกลัวการต่อสู้ ไม่กล้าที่จะลงไปในสนามรบ ถ้าคิดกันเล่นๆ จะเป็นไปได้หรือเปล่า ที่อาโออิจะผ่านการคัดเลือกครั้งสุดท้าย เพราะมียอดอัจฉริยะอย่างมูจิโร่มาร่วมสอบในสนามเดียวกัน และแบกจนผ่านในที่สุด หรืออาโออิอาจจะหลบจนหมดเวลาก็ได้นะ ซึ่งข้อมูลส่วนนี้นะครับก็ไม่ได้มีเปิดเผยให้เรารู้ และหลังจากอาโออิผ่านการคัดเลือกนั้น ก็เลิกจับดาบไป และผันตัวมาอยู่ในคฤหาสน์ผีเสื้อกับชิโนบุแทน คอยช่วยเหลือสนับสนุนหน่วยพิฆาตอสูรทางอื่น ไม่ว่าจะเป็นการดูแลนักล่าอสูรที่บาดเจ็บหรือป่วย การดูแลคนในคฤหาสน์ผีเสื้อ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องอาหารหรืองานบ้าน อาโออิก็เป็นคนทำทั้งหมด อีกทั้งยังช่วยฝึกฝนระหว่างพักรักษาตัวให้หน่วยพิฆาตอสูรอีกด้วย ก็จบไปแล้วนะครับ ถือเป็นข้อมูลใหม่เลยที่เพิ่งเปิดเผยมาไม่นาน ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปแนวเก็บความรู้แบบนี้เนี่ย ก็อย่าลืมกดไลค์แล้วก็กด subscribe ให้ด้วยนะครับ จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆนั่นเอง ใครมีอะไรอยากให้ผมทำเนี่ยเสนอมาได้นะครับ แล้วเจอกัน